คุณพร้อมที่จะสร้างทริปของตัวเองแล้วหรือยัง การเตรียมตัวก่อนออกทริป สิ่งแรกที่ขาดไม่ได้สำหรับการขับขี่ออกทริปคือเครื่องแต่งกายที่เหมาะสมและพร้อมอยู่เสมอ หมวกกันน็อก เสื้อคลุม ถุงมือ รองเท้า และที่สำคัญควรเลือกอุปกรณ์ที่มีแถบสะท้อนแสงเพื่อให้รถคันหลังมองเห็นได้ชัดเจน การขนสัมภาระ ให้ใช้กระเป๋าติดท้ายรถช่วยให้ง่ายต่อการควบคุมการทรงตัวของรถ และเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ยิ่งขึ้น เทคนิคสำหรับผู้ซ้อนท้าย การขึ้นรถควรให้คนขับตั้งขาตั้งข้างไว้ก่อน ตัวรถควรอยู่ในสภาพพื้นระนาบ เพื่อช่วยรับน้ำหนักการก้าวขึ้นได้อย่างมั่นคง มือทั้งสองโอบลำตัวผู้ขับขี่ เข่าแนบชิด ลำตัวตั้งตรง เมื่อออกรถไม่ควรเอียงศีรษะออกมาด้านข้างมากเกินไป ทำตัวสบายๆเป็นหนึ่งเดียวกับผู้ขับขี่ให้มากที่สุด เพื่อไม่ให้บังทัศนวิสัยในการมองหลังและเสียสมดุลในการควบคุมรถ เพียงเท่านี้ก็พร้อมที่จะออกทริปได้อย่างปลอดภัยและสนุกสนานเพลิดเพลินไปได้ในทุกเส้นทาง การจัดขบวนในการออกทริป ในการจัดขบวนในการออกทริปนั้น ให้จัดเรียงแถวสลับฟันปลา เพื่อให้มองเห็นทางข้างหน้าได้อย่างชัดเจน ปลอดภัยไม่บังกัน อีกทั้งยังช่วยลดพื้นที่ในการใช้ถนนของขบวน เพื่อความมีระเบียบไม่รบกวนผู้ใช้เส้นทางสัญจรร่วมกัน การจัดขบวนในรูปแบบแถวเรียงหนึ่ง ใช้ในกรณีที่ต้องเคลื่อนขบวนผ่านเส้นทางแคบ การจราจรแออัด ในสภาพการเช่นนี้ ควรใช้ความเร็วต่ำเพื่อความปลอดภัยสูงสุด สำหรับตำแหน่งสำคัญของผู้ขับขี่ในการออกทริปเป็นขบวนนั้น ผู้นำขบวนควรเป็นผู้มีประสบการณ์สูง ชำนาญในเส้นทาง สามารถตัดสินใจกำหนดรูปแบบและความเร็ว โดยใช้สัญญาณมือ ช่วยในการสื่อสารไปสู่รถด้านหลังเพื่อความปลอดภัย ผู้ตามท้ายขบวนควรมีทักษะในการขับขี่สูง สามารถควบคุมรถที่มีความเร็วสูงได้ เพื่อขับขี่ตามขบวนได้ทัน คอยดูแลความเรียบร้อยของรูปขบวน และขับขี่ขึ้นไปหัวขบวนเพื่อแจ้งเหตุในกรณีฉุกเฉินได้อย่างง่ายดาย สัญญาณมือที่ควรรู้ในการออกทริป การให้สัญญาณสตาร์ทออกรถ ให้ยกมือขวา ชี้นิ้วขึ้นด้านบน แล้วหมุนมือ เพื่อเป็นสัญญาณบอกเพื่อนให้สตาร์ทและเตรียมออกรถ การเพิ่มความเร็ว ให้หงายมือแล้วยกมือขึ้น ขนานกับลำตัวอย่างต่อเนื่อง การลดความเร็ว ให้คว่ำมือ แล้วลดมือลงขนานกับลำตัวอย่างต่อเนื่อง การเลี้ยวซ้าย ให้ยกมือขวาขึ้นขนานกับลำตัว แล้วชี้ไปทางซ้าย การเลี้ยวขวา ให้ยื่นมือขวาไปข้างหน้า แล้วชี้ออกไปทางด้านขวา การหยุดรถ ให้ยกแขนขวาขึ้นตั้งฉากขนานกับลำตัว กางนิ้วออกทั้งห้า โดยให้ด้านหัวแม่มือหันเข้าไปทางศีรษะ เมื่อเจอสภาพถนนที่ไม่ปกติหรือหลุมบ่อ ให้ใช้มือชี้และหมุนมือ โดยใช้มือซ้ายและขวาตามตำแหน่งของหลุมบ่อ เพื่อบอกให้คันหลังระวัง เมื่อเจอช่องทางแคบ จำเป็นต้องจัดรูปขบวนแบบแถวเรียงหนึ่ง เพื่อการเปลี่ยนรูปแบบขบวนนี้ให้ยกมือซ้ายและชูหนึ่งนิ้ว เมื่อเจอช่องทางที่กว้าง และต้องการจัดรูปขบวนแบบฟันปลาให้ยกมือซ้ายและชูสองนิ้ว และยังมีสัญญาณมือของแต่ละกลุ่มการออกทริปที่ควรตกลงกันให้เข้าใจภายในกลุ่ม ก่อนเริ่มออกรถทุกครั้ง เพียงเท่านี้ก็สามารถสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ สนุกสนานไปกับการออกท่องเที่ยวในแบบรถทริปได้อย่างปลอดภัย